สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการ The Story 147 ครับ ผมต้นศักดิ์อภิชาติรวีวัฒน์ครับ หรือว่าต้นสักปักไปซี่นะครับ วันนี้ครับยังเป็นอีกคนที่เขาเรียกว่าเหนือ 1 EP เท่านั้นแบงค์789 เรื่องราวเขาเข้มข้นมาก โดยเฉพาะ EP นี้เรามาดูครับเป้าหมายอนาคตและชีวิตของน้อง คนนี้ว่าจะเป็นดาวเจิดจรัสของวงการสนุกเกอร์ไทยหรือเปล่า เชิญเลยครับอาจารย์ต่าย
ครับก็เราต้องถือว่าตอนเนี้ย แบงค์เนี่ย เป็นนักกีฬาสนุกเกอร์อาชีพเต็มตัวแล้วนะ
ใช่
ถึงยังไม่ใช่ไปอยู่อังกฤษเนี่ยเพราะหนึ่งตอนเนี้ยเขาเรียนจบละ
ใช่เลย ครับ อืม
ในระดับหนึ่งละม.ต้นแล้วนะมีความรู้ละในเรื่องนู่นนี่นั่นก็ว่ากันไปแต่อาชีพหลักตอนนี้ก็คือเล่นสนุกถึงจะเป็นการแข่งขันหกแดงก็จริง
อ่า
ครับ
ครับ
ตามโต๊ะทั่วไปมันก็มีกติกาทุกอย่างถูกหมดแล้วได้ข่าวเห็นข่าวว่าเราเริ่มแข่งขัน15แดงแล้วใช่ไหม
อ๋อใช่ครับเริ่ม
อ่า
แล้วเพิ่งเริ่มไปได้สองรายการเองครับ
ครับเพราะว่า
นี่คือปีแรกเลยใช่ไหมที่เริ่มลง
ใช่ปีแรกเลยครับ
เพราะเหตุใดถึงจะมาเล่น15แดงเล่าให้ฟังหน่อยแฟนอยากรู้
เพราะว่า หกแดง เล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ต้องตามอยู่แล้ว
อื
นี่เห็นไหม
ม
เฮ้ยแสดงว่าเขาก็มีหัวคิดนะ
ใช่
ใช่
เขาก็มีแบบมุมมองนะ
มีใครบอกว่าคำนี้มีใครบอกไหมหรือคิดเอง
คิดเองไหม
ก็มีคนมาบอก
อ่า
อ๋
บ้างครับ
ครับครับมันจะชนเพดาน
อ
ใช่ใช่
แล้วไงต่อ
จริงๆมันไม่ตันหรอก แต่เพียงแต่ว่าคุณต้องมีแฮนดิแคปให้เขา
ใช่หรือว่าเราก็ต้องไปเจอกับคนที่แข็งเราก็สู้เขาไม่ได้
<laughs> เก่งกว่าใช่
ใช่
เป็นเมื่อก่อนก็เรียกว่าต่อจนแพ้
ใช่
อืม
คือขออนุญาตนิดนึงเมื่อก่อนนะ ผมเคยเข้าไปดูเขาแข่งม้าแข่งนะสมัยก่อนนะ เขาเรียก stone เป็นวัตถุเป็นดีบุกอะเป็นเหล็ก
ครับ
ม้าคุณเก่งใช่ไหม
เขาก็ทวง
คุณ ก็ถ่วงที่หลัง
อืม
ถ่วงให้มึงช้าให้มันสู้กันได้ก็เรียกแฮนดิแคปอะไรประมาณนั้นกีฬาสนุกก็เหมือนกัน
อืม
ครับ
แบงค์เก่งมากเท่าๆสู้ไม่ได้แบงค์ก็ต้องต่อเขา
ใช่
ต่อจนตัวเองแพ้
หรือใน weight เดียวกันชนะเขาแล้วเขาไม่สู้แบงค์ก็ต้องขึ้นชั้นไปเรื่อย
ใช่ครับ
อืม
ๆเป็นความคิดที่ดีครับเนาะ
อ่า
ครับพี่ต้น
รายการแรกเป็นยังไงพอมาลง15แดงเนี่ยความแตกต่างระหว่าง15แดงกับ6แดงมันเยอะมากน้อยขนาดไหนแบงค์อธิบายให้ฟังหน่อย
15อ๋อหกแดงกับ15แดงแตกต่างกันเยอะครับ15แดงอีกแทงยากกว่าเยอะครับเพราะเราต้องหนึ่งก็ต้องข่าวดีด้วย
อืม ข่าวต้องเป๊ะ
ใช่ข่าวต้องเป๊ะ
สองแผนการเล่นใช่ไหม
ใช่แผนการเล่นต้องคนละอย่างกัน
อืม
<laughs> ใช่ ผมนึกภาพผมกำลังนึกว่าตอนผมแข่ง15แดงใหม่ๆ
ว่าไงอาจารย์
เชื่อไหมบางทีมันแตกมา5 เม็ดเนี่ย ให้ตายแต่ผมไม่รู้เป็นแทงลูกไหนก่อนเลย
เออเหรอ
<laughs> งงง
ใช่
พอแทงเสร็จเกาหัวอ้าวทำไมกูมาแทงมาตรงนี้วะ
ใช่
<laughs> ประมาณนั้นใช่ไหม
ใช่เราไม่รู้
มันงงลูกมันเยอะ
ว่าต้องแทงลูกไหนก่อน
อืมเพราะมันเยอะมากถูกไหม 15 แดง
ใช่เยอะเยอะมาก
แล้วก็พอแทงไปปุ๊บอ้าวมันบังกันอีกแล้ว
อืม
บังกันอีกแล้ว
ใช่บาง
ใช่ไหมฮะ
หกแดงมันโล่งเนาะ
พอบาง ใช่หกแดงโล่งพอ15แดงบางเราก็หมดช็อตแล้ว
ครับ
ใช่
แล้วหงุดหงิดไหมพอหกแดงแล้วเราปั้งปั้งนะพอ15แดงมันปั้งไม่ได้ <laughs> มันต้อง
ใช่ 15แดงมันต้องอาศัยเคาะอย่างเดียว
เจาะแจ๊ะเจาะแจ๊ะ
ใช่
ใช่
เจาะแจ๊ะ
เบาๆนะฮะแล้ว
ใช่ครับ
เนี่ยฮะก็
เวลาไปแข่งขันต่างๆเนี่ยทางค่ายสนับสนุนตลอด
ใช่ครับ
ค่าสมัครค่าเดินทางอะไรต่างๆ
ครับ
ครับผมรายการแรกที่ลงแข่งขันคัดตัวไปที่เมืองกาญจน์เข้ารอบอะไร
ที่เมืองกาญจน์เข้ารอบ64
อ๋อ64 นะตกรอบ64รายการที่สองคัดตัวไปที่ตรังเป็นยังไง
ครับ ใช่ ตกรอบ32
โอ้แพ้ใคร
แพ้พี่ขวัญชลบุรี
อ๋อแพ้ขวัญชลบุรีรายการแรกแพ้ใครเอ่ยหกรอบ64
น่าจะแพ้พี่ศรีนิน
อ๋อศรีนินสิทธิ์เป้า
อืม ก็เริ่มสนุกแล้วเนาะใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ไหม
เริ่มสนุก
ศรีนินสิทธิ์เป้ารายการแรกเนี่ยเขาเบรกไป136นะ
อ๋อ
เขาแทงเบรก136 แต้ม
ครับครับ
นะถือว่าก็ยังได้เข้าใบต่างๆพอมาเล่นใส่เสื้อกงเสื้อกั๊กอะไรดูเสื้อทางมันไอ้นี่กันเองไหม
ครับ ใช่มัน
อึดอัดเลยนะ
อึดอัดใช่
เออ จากเคยใส่เสื้อยืดธรรมดาใส่กางเกงยีนต้องมาใส่เสื้อกั๊กเสื้ออะไรต่างๆที่เป็น
ใช่
ชุดสากล
ใช่ครับ
อืม
ถามนิดนึงครับเมื่อกี้เราเกริ่นว่าเราก็มีความคิดที่อยากลงแข่งเพราะว่าหกแดงสักวันจะถึงทางตันถูกไหมครับ
ครับ
นั่นหมายถึงว่าลึกๆเราอยากติดทีมชาติไหม
อ๋ออยากครับ
อยากเนาะ
ครับ
ความใฝ่ฝันนะ
ใช่
ใช่
พี่ต้นเพราะฉะนั้นน่ะแล้วรู้ไหมว่าหนทางที่จะติดทีมชาติน่ะมันต้องทำอะไร มีใครบอกไหม
พูดหน่อย
ไม่มีเลยครับครับ
อ่า
ไม่ถามพี่ชาญพี่ชาญเขาก็เคยติดทีมชาตินะ
ใช่
อ๋อ
เล่นอาชีพพอทีมชาติเสร็จความใฝ่ฝันต่อไปก็คือไปเล่นอาชีพที่อังกฤษ
เคยไหม
มันจะได้หลายๆอย่างตรงนั้นนะฮะ
อืม อืม
มันเพราะว่าคือพอเราทีมชาติเสร็จเนี่ยเราชนะนู่นนี่นั่นประสบการณ์เราเยอะแล้วเนาะคำว่าทีมชาติเดี๋ยวนี้มันไม่แค่15แดงนะ6แดงก็มี
ครับ
ใช่
ใช่ไหมพอ15แดงบ่อย6แดงคล่องพอเล่นอาชีพแล้วคัดอะไร Q School ติดแล้วก็สามารถไปเล่นอาชีพได้
ถูกต้อง ใช่
ครับ
จริงๆแบงค์ปีนี้เขามี Q School จัดที่เมืองไทยถ้าน้องแบงค์มี15แดงเนี่ยเล่นแล้วเริ่มดีขึ้นสามารถที่จะลงชื่อคัด Q School ได้เลย
อืม
และถ้าคุณติด ไปรอบสุดท้ายเข้ารอบชิงแค่นั้น คุณก็จะมีโอกาสได้ตั๋วไปแล้วก็เหมือนอย่างควิดคิวเฮาส์ที่ได้ไปหรือถ้าคุณได้แชมป์เนี่ยได้
ครับครับ
auto เลย
ครับ
และยิ่งถ้าคุณได้ไปเล่นต่างประเทศเนี่ยประสบการณ์จะขึ้นมากเลยทีเดียว หวังไหมมองกี่ปีถ้าจะติดทีมชาติแบงค์เนี่ยคิดไว้กับตัวเองลึกๆมีไหม
ตอนนี้ยังไม่มีครับ
อ๋อยังไม่มี
ใช่
อืม
คือตอนนี้เราเริ่มลงแข่งขัน เนาะปีนี้เป็นปีแรกถูกไหมครับ15แดง
ใช่ครับปีแรกครับ
เราตั้งเป้าหมายไว้ไงเช่น
อยากจะไปรอบที่
เนี่ยเหลืออีก5รายการใช่ไหม
อ่าเหลืออีก
อ๋อก็
รวมกันประเทศไทย
เหลืออีกเหลืออีกห้า
เราอยากเข้าอย่างน้อยเฮ้ยต้องมีสัก2รายการเว้ย
อยาก
ไปรอบ
ที่
ใช่
สุดท้ายไหม
รอบเขาเรียกว่า
อยากไปรอบสุดท้ายครับใช่ครับ
รอบต่างจังหวัดเงี้ย
อืม
เราตั้งไว้กี่รายการว่าอยากไปสัก
โอ้เข้าสักสองรายการก็ถือว่าดีแล้ว
เอาอีก5ยังมีสิทธิ์เผื่อเข้า5เนาะตรง่
ใช
ใช่
นั้นนะฮะตรงนั้น
อ่า
แล้วโดยเฉพาะรายการสุดท้ายเนี่ย ก็เรียกชิงแชมป์ประเทศไทย
ชิงแชมป์ประเทศไทย
แบงค์ทราบไหมว่าคุณถ้าคุณได้แชมป์ประเทศไทยเนี่ยคุณติดทีมชาติเลยนะ
ใช่ ไม่รู้เลย
ไม่ทราบครับ
ไม่ทราบอย่างน้อยถ้าเป็นกฎระเบียบเก่านะ 2 รายการคุณต้องได้ไปคือแชมป์เอเชีย
ถูกต้องครับ กับสมัครเล่นโลก
สมัครเล่นนะกับแชมป์โลกสมัครเล่นนะครับ
อืม
อ๋อ
มันจะมี2รายการนะครับ
ครับ
ถือว่านี่เราเป็นข้อมูลให้น้องแบงค์ได้รับรู้ด้วย
อ๋อ
และที่สำคัญนอกเหนือจากรายการแข่งขัน ranking อาชีพแล้วเนี่ยก็จะมีหกแดงชิงแชมป์ประเทศไทย ก็มีแบงค์ก็ลงได้อีกก็บงได้อีก
ใช่ใช่ใช่
ตอนมาแข่งขันเนี่ยเวลาแข่งขันเจอกล้องเจอนุ่นเขินไหมอายไหม
อ๋อแต่ก่อนเขินครับตอนนี้ไม่เขินเลย
เพราะอะไรครับ
ชินแล้วครับ
ชินแล้วเหรอ เหรอ
ครับ
อืม
นี่ยุคนี้ผมว่าเก่งนะเด็กเนี่ยนี้เมื่อก่อนเนี่ยนะ
อ่า เป็นไงอาจารย์
อย่าว่าแต่สมัครเล่นเลย
อืม
ในระดับอาชีพโลกเนี่ยรายการที่มีถ่ายทอดสดกับไม่ถ่ายทอดสดยังผิดกันเลย
แทงไม่รู้เรื่อง
เขาว่าถ้ามีกล้องมูฟไปเนี่ยมันจะทำลายสมาธิ
อืม ครับ
เขารางวัลจะมากกว่าเช่นรางวัลเบรกสูงสุดก็จะมากกว่า
อืม ครับ
สมัยก่อนมีที่ไหนเราถ่ายทอดสดอย่างเงี้
ใช่ไม่มี
ยมารุ่นแบงค์789มันถ่ายทอดกล้องเดินตามถึงจะแช่อะไรก็แล้วแต่เนี่ย
อืมอืมถูกต้องถูกต้อง
มันรบกวนสายตานะ
ครับ
และบาง
อืม
ครับ
คนเนี่ยบอกว่ารู้สมมติว่ารายการนี้มีคนดู10,000 คนเนี่ยโอ้โห
ครับ
ตื่นเต้นนะหรือเราชินในเรื่องตอนไลฟ์สดตอนเล่นคู่พิเศษ
อืม
อ๋อใช่ครับชินเพราะไลฟ์สด
<laughs> อาจจะชินใช่ไหม อื
ทุกคู่เวลาเล่น
อืมเคยไปดูย้อนหลังไหมว่าตอนไลฟ์สดเนี่ยมีคนดูเราเยอะขนาดไหน
อ๋อดูครับก็เยอะครับแต่
เป็นหมื่นไหม
ถึงครับถึง
เป็นหมื่นเลยนะอาจารย์
ใช่
แล้วในเพจเราในเพจใน Facebook นี่มีคนเข้าไปติดตามเยอะเยอะไหมแบงค์อะตอนนี้
เยอะครับ
โอ้น้องมีช่องทางที่การคนติดตามมีทางอะไรบ้างบอกแฟนๆหน่อยเขาอยากตาม
อ๋อ มี มีเฟซครับ
Facebook ชื่ออะไรชื่ออะไรพูดเลย
ใช่ ชื่อ ธนพัฒน์กีเวศภาษาอังกฤษ
อ๋อธนพัฒน์กีเวศนะฮะจดเลยนะครับธนพัฒน์กีเวศนะฮะภาษาอังกฤษแล้วมีที่ไหนอีกใน
ครับ
Facebook ละ
แล้วก็มี TikTok
สองมีที่ไหน TikTok ชื่ออะไรพูดเลย
ชื่ออะไร ชื่อเบญจพลแจ่มทิม
อ๋อเบญจพลนะฮะเป็นพรรคพวกกัน
อ่าใช่ครับ
อ๋อเป็นเครือข่ายเป็นเครือข่ายนะฮะแสดงว่าไอ้พวกโลกออนไลน์เนี่ยมันทำให้เรามีเพื่อนมากขึ้น
ใช่ครับ
อืม
ครับก็นิดนึงครับเราวกกลับมานะฮะเมื่อกี้ที่บอกว่าเริ่มเห็นความใฝ่ฝันเป้าหมายเนาะ
ครับ
แบงค์บอกว่าอยากได้เข้ารอบสัก2รายการเพื่อไปเล่นรอบสุดท้าย
ครับ
นะฮะของสมาคม
ครับ
นะครับ แล้วสมมุติถ้าได้แชมป์ประเทศไทย เราก็ได้ไปเล่นละ
ชิงแชมป์เอเชียสมัครเล่นโลก
เอเชียชิงแชมป์โลกใช่ ถามแบงค์หน่อยว่า แบงค์ตั้งเป้าไหมว่า จะใช้เวลาเท่าไหร่ ถึงจะติดทีมชาติ
นี่ยังไม่
มันก็เหมือนแชมป์ประเทศไทยไกลๆอ่ะ
เช่นภายใน3ปีหรือ5ปีหลังจากนี้มองไว้ไหม
เคยตั้งไหมเคยตั้งไหม
อ๋อ ตอนนี้ไม่ครับไม่เคย
ยังไม่ตั้ง
ยังไม่เคย
ใช่
ยังไม่ตั้งใช่เพราะว่าเราเพิ่งเริ่มแข่ง
อืม
ใช่ครับเพิ่งเริ่มเลย
อืม
พอเราเริ่มเข้ารอบ16 คนรอบตัวยืนสุดท้ายต่างจังหวัดบ่อยๆปุ๊บนั่นแหละเราถึงจะเริ่มเห็นแววว่า
มันจะเห็นแล้ว มันจะเห็นแววแล้ว
มันจะมี
มันมีแสงสว่างอยู่ปลายอุโมงค์
เห็นแสงเริ่มเห็นแสงสว่างหรือยังอะไรประมาณนั้นก็ไม่ใช่แปลกนะเพราะว่า
อืม อืม
ข่าวว่าเล่นรายการแรกรายการที่สองนั้นแทง century เลยอะรายการไหน
เออรายการที่สองครับแข่งเซนจูรี่
เท่าไหร่แทงไปเท่าไหร่
เบรก120แต้ม
โอ้โห
โหนี่ไม่ธรรมดานะ
ไม่ธรรมดานะอาจารย์
ไม่เพราะมวยหกแดงเนี่ย
ธรรมดาไหม อืม
เฮ้ยเป็นปียังแทงไม่ได้เลยนะ
เหรอฮะ
เพราะว่า
ตกใจเหมือนกัน
ตกใจไหม
มัน
ตกใจเหมือนกัน
แบงค์ยังบอกตกใจตัวเอง
วุ่นวายไปหมด แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งอย่างเงี้ยผมเดาว่าจะซ้อม15แดงเนี่ยยาก
โอ้ ครับ อืม
หนึ่งคู่ซ้อมมีไหม
ไม่มี
ไม่มีครับ
ผู้จัดการชาญไง เขาอดีตโปรชวนเขา
อ่า
วิชา
หน่อย
นานๆมาซ้อมด้วยกันที
อ๋อนานๆนานๆนานๆจะโผล่มาใช่ไหมพี่อาจาร่ย์
นานๆมาที หรือไม เราก็ต้องหา
เออ
ในค่ายอ่ะชวนเขาซ้อม15แดง
อืม
อ๋อครับ
นะฮะมัน
เพราะบางทีอาจารย์ผมถามหน่อยการที่ซ้อมคนเดียวนี่มันทำให้นักกีฬามัน drop ลงไหมถามหน่อยถ้าเวลาเขาจะขึ้นแล้วมันไม่มีคู่ปล้ำเนี่ยมัน drop ลงไหม
การซ้อมคนเดียวมันต้อง เป็นคนต้องมีจิตใจที่แข็งแกร่งจริงๆเดี๋ยวนี้บางคนผมเห็นนะบางคนไม่ต้องมากหรอกแทงไป 4ช็อตดูโทรศัพท์
เพราะอะไร อืม อืม
แทงปังปังดูโทรศัพท์
ใช่
เก่งยาก
อ๋อไม่ได้
ใช่
ผมนึกว่ามันต้องจิตใจต้องแข็งแกร่งจริงคุณต้องเอาโทรศัพท์ไว้ริมๆเลย
ครับ
ครับ
เดี๋ยวก็ติ้งมาให้มีใครมาเปล่าวะเดี๋ยวติ๊อะไรนะผมบอก
อืม
TikTok Facebook
TikTok Facebook
TikTok Facebook ออนไลน์
Line
ใช่
เต็มไปหมดเรียบร้อย
ครับ คือต้องทะเลาะกับโต๊ะจริงๆ
ครับ
ใช่
ครับ
มันต้องแข็งแกร่งแต่ถ้าคุณมีการซ้อมคู่ปุ๊บอย่างน้อยเดี่ยวก็ต้องซ้อมคู่เสร็จเนี่ย
อื ม
คุณยังใส่ใจในเกมได้
ครับ
ครับ
แต่คุณซ้อมคนเดียวเนี่ยคุณหยุดเมื่อไหร่ก็ได้
อื
แต่ซ้อมคู่เวลาคุณหยุดเนี่ยมันก็เรียกเสียมารยาท
ม ก็ถูก
ใช่
คุณอาจ
ถูก
ใช่
จะเดี๋ยวต่อไปคู่จะสู้ซ้อมคุณเนี่ยเขาก็ไม่อยากซ้อม
ใช่ใช่ครับ
เขาไม่อยากมาด้วย
อย่างเงี้ยผมซ้อมกับแจ็คไปเดชไปเก้า พอแทงไปปุ๊บผมเบรกไป
อ่า
16 แทงแดงเป็น 17 โทรศัพท์ผมเข้าแบงค์รอเดี๋ยวนะ
รับโทรศัพท์ อ่า อ่า อ่า
ถ้าแบงค์แทงไม่ว่านี่ต้องรอผมให้ผมมาแทงแล้วผมต้องรับโทรศัพท์ก่อน
อืม โอ้โหนะฮะ
เป็นยังไงเกมนึงก็3 ครั้ง
เรียบร้อย
ใช่
แบงค์จะมาซ้อมกับผมอีกไหมครับ
ไม่นะครับ
ในทางกลับกันไงใช่ไหมถ้า
<laughs>
ใช่
แบงค์ทำใครจะไปซ้อมกับแบงค์อีก
ใช่เพราะมันมีกฎกติกามารยาทอยู่
ใช่ครับ
นี่ไง
ใช่
เวลาซ้อมเนี่ยคุณต้องให้เกียรติกับคู่ต่อสู้ด้วย
ใช่เดี๋ยวนี้
ใช่
อืม
ยากนะเพราะว่ามันสื่อมันเยอะโซเชียลเนาะ
ครับ
ไอการที่แบบ แทงไปหมดเกมแล้วแม่งต้องไม่ให้จับโทรศัพท์เลยเนี่ยไม่ใช่ง่ายนะ
อืม
แต่คุณต้องทำให้ได้ถ้าคุณอยากจะยิ่งใหญ่ในอาชีพนี้
ใช่
ครับผม อ่ะสองรายการที่มาแข่ง15แดงนัดไหนแทงแล้วประทับใจนอกจากแทง
เนาะ
century break ไป120แต้มแล้วมีแมตช์ไหนที่แทงแล้วโอเค ชอบ
ก็น่าจะแมตช์ที่คัดตัวไปจังหวัดตรัง
เออเป็นยังไงเล่าสิเล่าให้ฟังหน่อย
เข้ารอบชั้นสองแล้วเราไปแข่งคือเราไป เลยเวลาเราจะโดนปรับเฟรมด้วย
อ๋อ
ประทับใจ
<laughs> ทำไมรถมันติดหรือไงหรือตื่นสาย
โอ้นึกว่าเบรก century ครั้งที่สอง
ฮะหรือว่า โค้ชผู้จัดการชายไม่โทรตามหรือยังไงเกิดอะไรขึ้นเล่าให้ฟังหน่อย
อ๋อ ไปสายครับรถมันติดก่อน ใกล้ๆถึงโต๊ะแล้วครับ
อ๋อใกล้ถึงโต๊ะแล้วแต่ไปสายตั้งนาฬิกาปลุกผิด
ใช่
หรือไงไม่ทัน
ไม่ทันครับ
แล้วไปโดนปรับวันนั้นเป็นไงบ้างเกิดอะไรขึ้นเล่าสิ
โดนปรับไปเฟรมหนึ่งแล้วก็โอ้โห
เออ
มันหมดกำลังใจไปนะเฟรมหนึ่งมันก็เยอะมากเลยแข่งขัน
เออ ใช่ใช่
เนาะอย่างนี้ต้องบอกจะ นี่แหละเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าเป็นบทเรียน
ประสบการณ์ อืม
ประสบการณ์บวกบทเรียนต้องใช้ว่าบทเรียนมากกว่าถ้าแบงค์คิดจะไปเล่นให้ทีมชาติอะไรเนี่ยมันจะเป็นระเบียบ
ใช่
ของทีมอยู่
ใช่
ครับ
เพราะฉะนั้นข้อที่หนึ่งเลย
ต้องไปล่วงหน้า
เวลาตรงต่อเวลานะฮะระเบียบวินัยตรงต่อเวลาก่อนเลยเพียงแต่ว่ากติกาก็จะมีใช่ไหมครับว่าเวลาแข่งเท่าไหร่เขาปรับเท่าไหร่ยังไงตรงนี้สำคัญนะข้อที่หนึ่ง
ถูกต้องต้องเป๊ะต้องเป๊ะ อืม ถูกต้อง อืม
ครับ
ต้องชนะตัวเองให้ได้ก่อน
ใช่
เรื่องตรงต่อเวลาก่อน
อืม
ครับ
ตรงนั้นสำคัญนะสำคัญ
เนี่ยเขาเรียกว่าได้เอาไปปรับใช้กับตัวเอง
ใช่อนาคตใครจะไปรู้ว่าอนาคตแบงค์ติดทีมชาติ
มีโอกาสติดอยู่แล้ว มีโอกาสเพราะเพิ่ง 19
แล้วติดทีมชาติในนามทีมชาติแบงค์ไปแข่งไม่ทันนี่
อืมโอ้นี่ ถ้าคุณไปแข่งไม่ทันในนามทีมชาตินะคุณโดนทัวร์ลงทั้งประเทศเลยนะแบงค์
เขาด่าทั้งประเทศนะ ทั้งประเทศเลยนะ
จริงๆเพราะว่าเป็นเรื่องที่คุณจะต้องรักษากฎระเบียบมากมาย
แต่คนโดนด่าก่อนใครรู้ป่ะโค้ชโดนก่อน
โค้ชใช่
อ๋อ
ผู้การชาญต้องโดนก่อน
ใช่ อืมนะฮะ
นักกีฬาไปแข่งไม่ทันนี่ผู้การต้องโดนก่อน
ครับตอนนี้ถามหน่อยจากวัยเด็กและกำลังค่อยๆโตวัยมาวัย19ตั้งแต่เล่น12 7ปี8ปีเนี่ย เราได้อะไรจากสนุกเกอร์มั่งความคิดความอ่านเรื่องสนุกเกอร์เราพัฒนาไปยังไงไหนพูดให้ฟังหน่อย
พัฒนาหลายอย่างครับ
อืม กระบวนความคิดเนี่ยมันทำให้เรามีความกระหายมากขึ้นไหมแล้วดูแล้วตรงนี้มันต่อยอดได้ไหม
ใช่ มันก็หายอยากเราอยากชนะมากขึ้นใช่แล้วเราก็อยากเก่งมากขึ้นด้วย
อืม ครับ
ครับ
มันสามารถสร้างรายได้ให้เราเป็นกอบเป็นกำไหม
ใช่ครับ
อืมสมมติมีเด็กๆน้องๆอยากจะเห็นแบงค์เนี่ยเป็นไอดอลเป็นแบบอย่างเนี่ยอยากจะบอกน้องๆยังไงบ้างว่า จะมาถึงจุดเนี้ยต้องทำอะไรบ้างบอกนิดนึง
โอ้อย่างแรกเลยต้องขยันซ้อมต้องอดทน
อืม
แล้วก็ต้องมีวินัยในการซ้อมด้วย
ครับอันนี้เราบอกน้องๆหรือเราบอกตัวเองครับ
บอกน้องๆและบอกตัวเองด้วย
โอเคบอกตัวเองด้วยแต่ผมถามนิดนึงอาจารย์นักกีฬาเก่งเนี่ยมันจะต้องมีความอะไรนิดนึงท้ายๆแล้วอาจารย์
พี่ต้นหยอก ก็ที่บอกว่า
พูดหน่อย
ผมว่าไม่ใช่กีฬาอย่างเดียวนะในหลายอย่างมันต้องมีความอยากก่อน
อืม ครับ
เช่นคนรวยก็ต้องอยากรวยก่อน
อืม
ใช่ไหมฮะ
ใช่
คุณต้องอยากเก่งก่อนคือถึงจะเก่ง
ครับ อืม
ไม่คุณแทงอะไรก็ได้ แพ้ก็ได้ชนะก็ได้เฮ้ยคุณไม่เก่งหรอก
งั้น อืม ครับ
ครับ
อย่างเงี้ยเราถามเป็นไกด์ว่าคุณอยากติดทีมชาติไหมบอกอยาก
อืม อืม
เดี๋ยวเขาก็จะรู้พออยากเสร็จปุ๊บมันจะมีวิธีมีเส้นทางให้เดินครับ เช่นผมอยากไกด์เลยเนี่ยคุณอยากติดทีมชาติ ธรรมดาทุกวันนี้เขาซ้อมกันคุณบอกซ้อม2ชั่วโมง3ชั่วโมงคุณอยากติดคุณต้องซ้อม2เท่า6ชั่วโมง
แชมป์ดิ อืม
คนหนึ่งก็ซ้อม6คุณอยากตามเขาทันหรือแซงเขาคุณต้องซ้อม8
ต้องมากขึ้น
คนอื่นซ้อม 6
ครับ
เขาอยู่เหนือคุณคุณซ้อม 6เมื่อไหร่มันจะทันน่ะก็ตามก้นเขาไปตลอด
อืม ครับ
ใช่
อืม
เนี่ยเหตุผลตรรกะง่ายๆ
ครับและการเป็นนักกีฬาเนี่ยมันไม่ต้องคิดตามกรอบก็ได้ถ้ามันจะเก่งมันต้องฉีกใช่ไหมอาจารย์
นอกกรอบก็ได้ ใช่เรียนรู้
มันทำไมมันต้องมีความดื้อหรือมันมีความ ฮึกเหิมอยู่ในนั้นใช่ไหม
เยอะแยะหมดเดี๋ยวนี้คุณสามารถเรียนรู้ใน
อืม
YouTube คุณชอบอะไรรอนนี่คุณก็ดูรอนนี่แต่คุณดูคนอื่นบ้างก็ได้
ครับ อ่าใช่ใช่
คุณดูรอนนี่มันบูบูบูคุณลองมาดูลูกกันมาร์คเซลบี้นั่นความรู้
อืม
ใช่
ครับ
ล้วนๆลูกแก้ไขนะฮะถ้าคุณจะคิดจะเดินทาง15แดงผมแนะนำให้ดูอีกคนหนึ่งครับมาร์คเซลบี้ครับ
ใช่ครับ ครับ
และคุณอยากเข้าเบรกง่ายๆเรื่อยๆธรรมชาติดูจอห์นฮิกกินครับ
โอ้โห นะ
นะครับแต่คุณอยากแบบเดินหน้าแล้วฆ่ามันปัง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 เดิน มีเยอะแยะเลย
อ่า
นะฮะจัดทรัมป์เมื่อก่อนก็อย่างนั้น ถามผู้การชาญนะผู้การชาญได้ทันอยู่แล้ว
ครับ
จัดทรัมป์น่าจะใกล้ๆกันเพื่อเผลอเพื่อนกัน
ใช่ไล่ๆกัน
นะจัดทรัมป์มวยลุยเดี๋ยวนี้ต้องมากัน
อืม
นะฮะ F1 เราเห็นไหม ลุยแต่ F1 เป็นมวยมีเสน่ห์นะบางคนบอกทำไม F1 ไม่เปลี่ยนผมบอกว่าจริงๆแล้วเฮ้ยไม่ต้องเปลี่ยนหรอกเขาแทงเนี่ยเขามีเสน่ห์เขาชนะได้ทุกมือและก็แพ้ได้ทุกมือ
ครับ
มันมีเสน่ห์มันเป็นสไตล์ของเขาเขาเรียกว่าผมไม่รู้นะความคิดผมว่าอย่าเสียตัวตนแต่ทำไงให้แน่นอนขึ้นก็คือต้องซ้อมมากขึ้น
อืม ต้องซ้อมให้หนัก
อย่างพี่หมูเมื่อก่อนพี่หมูจะยังเขาเรียกว่ายังติดสมัครเล่นขออนุญาตนะขออนุญาต
อืม ครับ
วิเคราะห์ไม่ใช่วิจารณ์เพราะทุกวันนี้ผมเรียนรู้จากพวกเขาเหล่านั้น
อืม ครับ
<laughs> คือพี่หมูเนี่ยเป็นมวยที่แน่นอนมวยละเอียด
อืม
แต่โปรไม่ได้โปรขึ้นอยู่ที่โอกาสคุณมีโอกาสคุณต้องลุย
อืม
ลุยไปให้ไกลที่สุด คุณไปรอนำเท่าไหร่ก็ไม่รู้จะพ
ครับ
อพลาดลูกหนึ่งไปแล้ว
เรียบร้อยเลย
งั้นพี่หมูก็เริ่มเปลี่ยนสไตล์ละ
ครับ
ลุยมากขึ้นเห็นผล
ครับ
อืมอืม
ถูกไหมถูกไหมดูพี่หมูมาไหม
ใช่ครับ
ถูกต้อง
เมื่อก่อนก็จะแบบ
คิดเยอะ
จังหวะ2 safety first เดี๋ยวนี้ไม่ใช่ละ
อ่าคิดเยอะครับ
เห็นไหมประมาณนั้น
แทงไปแทงมา
งั้นนี่บอกว่าการเรียนรู้นะครับ เดี๋ยวนี้สื่อเยอะแยะเลยโซ
ถูก
ใช่
เชียลเนี่ยเราเริ่มสื่อแล้วโทรศัพท์เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของอวัยวะเราเนี่ยคุณดูได้เลยนะ
อืม
ดูรอนนี่เป็นหลักนะฮะดูมาร์คเซลบี้ดูพีเอฟดูใครก็ได้ดู จอห์นฮิกกินนะเขาเบรกพื้นๆแต่แน่นอนเป็นมวยที่แทงไม่ดีแต่ชนะโคตรยาก ผมเคยถามพี่ต๋อง
ใช่
<laughs> เป็นนักกีฬาที่ไม่น่าเล่นด้วย
ฮิกกินนะ
ใช่แทงไม่ดีแต่ชนะยากเขาแทงดีจบ
ครบเครื่องถูกต้องครับแล้วลูกพื้นๆเข้าไปได้หมด
เขาเป็นมวยที่ไม่ฝืนธรรมชาติผมชอบเนาะ
ครับ อืม
ก็อย่างน้อยสุดท้ายเนาะพี่ต้นแล้วก็ต้องขออวยพรให้แบงค์ 789นะครับประสบความสำเร็จที่
อ่า ขออวยพรให้น้องแบงค์ ครับ
ครับ
หวังนะฮะ
อืม
ติดทีมชาติเร็วๆนะครับเจอผมระวังนะผมแข่งนะระวังอยู่นะ
ครับ
เนี่ย <laughs> โอ้โหครับนี่ครับ 4 EP ความเข้มข้นครับของเด็กคนนี้ครับแบงค์789เป็นนักสนุกเกอร์ผมบอกเลยครับว่าไม่เกิน3ปี4ปีจากนี้ไปเขาจะเป็นดาวประดับวงการสนุกเกอร์ไทยแน่นอนวันนี้เรื่องราวดีๆ The Story 147 ต้องกราบขอบพระคุณสำหรับน้องแบงค์789 แล้วก็ทีมงานของเราด้วยวันนี้บอกเลยครับว่าเรื่องราวดีๆแบบนี้จะต้องมีคนได้เห็นและเยาวชนได้ติดตามแน่นอนวันนี้ขอบคุณมากครับสำหรับน้องแบงค์789
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
และทีมงานของเรานะครับต้นศักดิ์144พร้อมด้วยอาจารย์
ตาย168ครับ
แล้วก็น้องแบงค์
789ครับ
ขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ